ค่อยๆจับค่อยๆจับ ไล่มือดูขาด้วย ยื่นเอามือถนัดปอนระวังระวังอย่าโหน เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยจังหวะ ละเอียดละเอียดหน่อย ขยับชิงจับดีๆชิงจับไล่มือดี ละเอียดหน่อยก้มหน้าก้มหน้า มาเกี้ยก้มฟาดไปเลยดิ บล็อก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 คุมเชือดบล็อกกระตุกค่อยๆไล่ไล่จิ้มไล่จิ้ม เฮ้ยปอนอย่ารีบละเอียด
อะไรนะ
ช้าช้าช้า
ไม่จับเขาแข่ง
ดีแล้วดีแล้ว นิ่งๆนะอย่าหลวมนะเขาไม่ยิบป้อนนะเอามือได้ก้มหน้าก้มหน้าเอ้ยมืออย่าหลุดดิ
เหรอ
โหจิกนี้ต่อดิ
กรุงเทพ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ละเอียดละเอียดจับปกเดิมอะที่เล่นได้จับปกเดิม มือเดิมอะมือเดิมระวังพลิก ออกเสียงหน่อยมาเก็ตช้าๆค่อยๆไล่ไปหมุนไป
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นหมุนแล้วแล้วไป
หมุนไปไป ดึงไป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 แล้ว เก็บคอระวังตัดหลังรวบขาชนข้างหน้าอ้อมขึ้นไปขึ้นข้างบน ค่อยๆยืดใจเย็นป้องกันตัวดีมาก
เล่นคุมเกมให้ดีปอนคุมเกมให้ดี
ช้าๆช้าๆออน ละเอียดละเอียดหน่อย แบบแก้จับมือเดิมปกเดิม อย่าเปลี่ยนมือนะ
ชิงก่อนชิงก่อน
ใจเย็นๆอ่านจังหวะอ่านจังหวะ
ชิงชิง
อย่าให้สะบัด อย่าหลวมนะ อย่าให้เกี่ยวดิ
ระวัง
ดีมาก ภูมิไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ต้องรีบใจเย็นใจเย็นเล่นดูเกม
เขาแข็งแรงไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมึงฟังอาจารย์มึงฟังเดี๋ยวมึงฟังเกมมันใกล้เคียงกันมึงอย่ามั่วดิ ช้าๆจับมือเดิมปกเดิมอ่ะ ลบดัน
ระวังแขน เล่นไปเล่นไปเล่นเขาไป
จิบขาแขนไป
เล่นเขาไปเล่นเขาไปให้หมดเวลา ไล่ไปไล่ไป
ดีบอกดีบอก
ไล่ไปให้หมดเวลา
ขึ้นมาขึ้นมา
ไล่ไปให้หมดเวลาไม่เป็นไรดึงเวลาไว้ดึงเวลาไว้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสียเวลาเฮ้ย
ไอ้หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งคะแนนนำแล้วนะเอ้ย
ชนะ
บอล
ไอ้หนึ่ง
มึงอย่าไปเกาะเลยเฮ้ย
คะแนนนำแล้วนะ
เกมมันดีอยู่แล้วอ่ะ ไปเกาะไหมอ่ะเขามีป้อนซ้ายอ่ะ
อีก 50วิ
จับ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 ไป ตามอยู่
เขาไม่จับเราไม่จับ
ไล่มือไปไล่มือไปตัดหลังด้วย จิ้มไปเลยไล่จิ้มไปเลย
ระวัง
จิกไปดิ
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเต็มเต็มหน่อย
ตัดหลังจิกด้วยตามอยู่นะ
ขวาขวา
ได้แน่
30 วิเว้ย
หลังมาจับคอ
20 วิ
โอโตไปเลยก้มหน้าเด็กเกี่ยว
เกี่ยวหรือเปล่า
หกเดินเอ้า
หกแล้ว ยกเท้า
โอ้ยมันจะไปเกาะทำไมวะ ไอ้ห่าเอ้ยลูกแค่ยิบป้อนเอง
สองลูกติด
ผลการแข่งขันนครปฐมเอเป็นฝ่ายชนะ